ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ โรงเรียนบ้านนาดีนาอุดม เดินบนถนนแห่งการเรียนรู้ สู่รั้วส้มขาว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขตหนึ่ง ก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด โรงเรียนบ้านนาดีนาอุดม ตั้งอยู่บ้านนาดี หมู่ที่ เจ็ด ตำบลหัวเมือง อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร เขตพื้นที่บริการ หมู่ที่ เจ็ด บ้านนาดี และหมู่ที่ สิบสี่ บ้านนาอุดม มีพื้นที่ทั้งหมด สิบเอ็ด ไร่ มีอาคารจำนวน สาม หลัง มีห้องเรียนจำนวน แปด ห้อง เปิดสอนระดับอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวนนักเรียนดังนี้ ระดับประถมวัย จำนวน แปด คน ระดับประถม จำนวน สี่สิบหก คน รวมทั้งสิ้น จำนวน ห้าสิบสี่ คน โดยมีนางสาวยิ่งลักษณ์ บุญประสิทธิ์ เป็นผู้บริหารสถานศึกษา มีจำนวนบุคลากรในโรงเรียน แปด คน ข้าราชการครู สี่ คน บุคลากรสนับสนุน สี่ คน
อัตลักษณ์ของโรงเรียน รู้หน้าที่มีความกล้า เอกลักษณ์ รู้รักสามัคคี ปรัชญาของโรงเรียน นัตถิวิชชาสมังวิตตัง ทรัพย์เสมอด้วยวิชาไม่มี โรงเรียน รู้หน้าที่ มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ เชิดชูสถาบัน สีประจำโรงเรียน ส้มขาว ษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านนาดีนาอุดม เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน ผู้เรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน สอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่นและสากล ครูเป็นครูมืออาชีพ ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา เพื่อมุ่งสู่ประเทศไทย สี่จุดศูนย์ การบริหารงานสี่ฝ่ายของสถานศึกษา การบริหารจัดการของโรงเรียนบ้านนาดีนาอุดม ทำอย่างเป็นระบบสี่ด้าน ได้แก่ งานวิชาการ งานบริหารงบประมาณ งานบุคคล และงานบริหารทั่วไป การบริหารงานวิชาการ โรงเรียนบ้านนาดีนาอุดม มีการพัฒนาหลักสูตรแกนกลาง สอดรับกับหลักสูตรท้องถิ่น และสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้อย่างลงตัว ทางโรงเรียนได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า ภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ดังนี้ จัดให้ผู้เรียนเว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตร สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ล้างมือด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ งดสัมผัสบริเวณใบหน้า ปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันโควิดอย่างเคร่งครัด
กระบวนการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน และมีเครื่องมือวัดที่เที่ยงตรง เน้นการค้นคว้าข้อมูล สื่อเทคโนโลยี โดยจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา มีการนิเทศภายในอย่างกัลยาณมิตร โดยมีผู้บริหารสถานศึกษาและครูอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง นำผลนิเทศมาปรับปรุงและพัฒนาการเรียนการสอน รวมทั้งส่งเสริมให้ครูทำการวิจัย เพื่อพัฒนาคุณภาพภายในสถานศึกษา บริหารงานงบประมาณ โรงเรียนบ้านนาดีนาอุดม มีการจัดทำแผนปฏิบัติการใช้จ่ายเงินงบประมาณประจำปี แบ่งสรรงบประมาณเป็นสัดส่วน มีการซ่อมแซมอาคารเรียน อาคารประกอบลานกีฬา พัฒนาแหล่งเรียนรู้ และสภาพแวดล้อมให้มีบรรยากาศน่าดู น่าอยู่ น่าเรียน และน่าทำงาน บริหารงานประมาณคุ้มค่า โปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ งานบุคคล มีการวางแผนอัตรากำลังครูและบุคลากรทางการศึกษา มีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคล สอดคล้องกับนโยบาย กฎระเบียบ ข้อบังคับ หลักเกณฑ์ และวิธีการที่กฟสกำหนด ส่งเสริมให้ครูได้รับการพัฒนาด้วยการเข้าร่วมประชุม อบรม สัมมนาและศึกษาดูงาน ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณตามมาตรฐาน มีการจัดทำแผนพัฒนาเป็นรายบุคคล มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง เพื่อคุณภาพด้านการเรียนรู้ การส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ และพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีระบบการประเมินการปฏิบัติงาน รายงานผลการปฏิบัติ และนำผลการปฏิบัติงานไปปรับปรุงและพัฒนา บริหารงานทั่วไป มีการพัฒนาระบบเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศที่ถูกต้อง สมบูรณ์ ทันสมัย มีประสิทธิภาพต่อการใช้งาน มีระบบงานสารบรรณตามวงจรการพัฒนา ห้า ขั้นตอน ได้แก่ การจัดทำ การรับ การส่ง การยืม จนถึงการทำลาย มีการดูแลรักษาอาคารให้มีความปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ และสิ่งอำนวยความสะดวกเพียงพอ สภาพแวดล้อมเอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน มีระบบสาธารณูปโภค เช่น ไฟฟ้า น้ำประปา อยู่ในสภาพดีและปลอดภัย
โรงเรียนบ้านนาดีนาอุดม ดำเนินการตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานดังนี้ กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ เช่น กิจกรรมเล่นกีฬา การออกกำลังกาย กิจกรรมศิลป์สร้างสรรค์ กิจกรรมพี่ช่วยน้อง และกิจกรรมฝึกทักษะสร้างอาชีพ
การจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี ร่วมกับการจัดการเรียนการสอนของครูประจำชั้นได้อย่างเหมาะสม เพื่อเพิ่มโอกาสทางการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียน อ่านออกเขียนได้ มีการนิเทศ ติดตาม จากสำนักงานเขตพื้นที่ ครูจัดหาสื่อเพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนอ่านออกเขียนได้ ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้และมีความมั่นใจในตนเอง ทักษะการคิด จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนใช้กระบวนการคิด เน้นการคิดเป็นระบบ สามารถสรุปความคิดรวบยอดได้ สเต็มศึกษา จัดกิจกรรมการศึกษาที่ได้บูรณาการความรู้ระหว่างศาสตร์วิชาต่างๆ เช่น ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ความรู้ทางด้านเทคโนโลยี ความรู้ทางด้านวิศวกรรม และความรู้ทางด้านคณิตศาสตร์ รวมเข้าด้วยกันผลิตเป็นชิ้นงาน การจัดการเรียนรู้รูปแบบ Active Learning จัดกิจกรรมการเรียนรู้ สร้างบรรยากาศของการมีส่วนร่วม ผู้เรียนสามารถเชื่อมโยงความรู้ และได้ลงมือปฏิบัติจริง โดยมีครูเป็นผู้อำนวยความสะดวก และเน้นการทำงานเป็นกลุ่ม กระบวนการ พี แอล ซี มีการประชุมวางแผน เพื่อแก้ปัญหาให้กับผู้เรียน เช่น ปัญหาด้านการเรียน ด้านพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ การยกระดับทักษะภาษาอังกฤษ จัดกิจกรรม English Camp กิจกรรมวันคริสต์มาส เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ทักษะภาษาอังกฤษ ทักษะการฟัง การพูด การอ่านและการเขียน ส่งเสริมให้ผู้เรียนกล้าแสดงออก และเรียนรู้วัฒนธรรมของชาวต่างชาติ ศาสตร์พระราชา พระบรมราโชบาย และพระราชดำริ สู่สถานศึกษาด้วยการจัดกิจกรรมตามแนวศาสตร์พระราชาได้แก่ โครงการตามรอยพ่อพอเพียง มาเป็นหลักในการบูรณาการการจัดการศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนได้ยึดเป็นหลักในการดำเนินชีวิต มีความพอประมาณ ความมีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี ครูและผู้เรียนมีลักษณะเรื่องความพอเพียง ความซื่อสัตย์สุจริต ความรับผิดชอบ ทักษะการคิด อุดมการณ์คุณธรรม และมีจิตสาธารณะ
โรงเรียนคุณธรรม สพฐ โรงเรียนบ้านนาดีนาอุดม ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สอง ดาว โรงเรียนได้ส่งเสริมผู้เรียนเข้าร่วมแข่งขันโครงการคุณธรรมของระดับเครือข่าย ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะเรื่องความพอเพียง ความกตัญญู ความซื่อสัตย์สุจริต และความรับผิดชอบ อุดมการณ์คุณธรรม โรงเรียนสุจริต โรงเรียนบ้านนาดีนาอุดม ได้ก่อตั้งบริษัทสร้างการดีขึ้น เพื่อดำเนินการสร้างวิถีชีวิตของนักเรียน ให้เป็นคนสุจริต ตามคุณลักษณะ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริต คือ มีทักษะกระบวนการคิด มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียง มีจิตสาธารณะ โดยผ่านกิจกรรมการทำโดนัทจิ๋ว ระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ และช่วยเหลือกันในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ซึ่งทุกกิจกรรมล้วนมุ่งพัฒนาและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของผู้เรียน ให้มีความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะที่เหมาะสมกับช่วงวัย และบริบทของสังคม ด้านผลการดำเนินงานที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ของสถานศึกษา ชื่อผลงานนวัตกรรม หนึ่งสามห้า โมเดล สู่การพัฒนาคุณธรรม มีจุดประสงค์เพื่อพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาสู่ความเป็นโรงเรียนคุณธรรม สพฐ โดยใช้ หนึ่งสามห้า โมเดล เพื่อพัฒนาผู้เรียนด้านคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามที่สถานศึกษากำหนด เป้าหมาย เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนร้อยละเก้าสิบได้รับการปลูกฝัง ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ด้านคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เป้าหมายเชิงคุณภาพ โรงเรียนมีกระบวนการบริหารจัดการที่ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนด้านคุณธรรม จริยธรรม ภายใต้กรอบความคิด หนึ่งสามห้า โมเดล หนึ่ง ศรัทธา สาม ระยะเวลาดำเนินงาน ห้า กลวิธี ผลสัมฤทธิ์และประโยชน์ที่ได้รับ ผลที่เกิดกับนักเรียน นักเรียนมีคุณธรรมเป้าหมาย และมีคุณธรรมอัตลักษณ์ตามที่สถานศึกษากำหนด ปฏิบัติงานตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย มีส่วนร่วมในการบริหาร ผลที่เกิดขึ้นกับครู ปฏิบัติตนอยู่ในความดี ปฏิบัติหน้าที่เต็มเวลา และตรงเวลา อุทิศตนเพื่อประโยชน์ต่อส่วนรวม อยู่อย่างพอเพียง ผลที่เกิดขึ้นกับผู้บริหาร มีภาวะผู้นำ ด้านการบริหารจัดการ เน้นการมีส่วนร่วม บริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล ยึดความโปร่งใสตรวจสอบได้ การเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ เผยแพร่เป็นเอกสารให้กับสถานศึกษาทั่วไป เผยแพร่ผ่านเว็บไซต์ของโรงเรียน